สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาม่วนกินแซ่บสิพาไปเลาะพี่น้อง เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้อง ตื่นเต้นแรงครับ ขึ้นเครื่องไปหกชั่วโมงครับ ประมาณห้าชั่วโมงเกือบหกชั่วโมง บินไปคราวเดียวบ่ บ่โดนพี่น้อง ถ้าเราหลับไปตลอดทาง ไปฮอดบ้านเมืองเขา บ้านเมืองเขาบรรยากาศดีแรงครับพี่น้อง ไปพ้อบรรยากาศเย็นเย็นอ่อนอ่อนบ่ได้หนาวแรง คือมัน มันผ่านฤดูหนาวมาแล้ว แล้วตอนนี้เป็นฤดูซากุระพี่น้อง ก็จะพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ พาไปชมบรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้า อันดับแรกเราก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเขาเจ้าก่อนเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตเรา ก็ล้างไม้ล้างมือก่อนเข้าวัด เขาก็จะมีธรรมเนียมแบบนี้ตลอดล่ะครับ ทุกวัดผมสังเกตว่าหลายหลายวัดจะมีโคมไฟแบบนี้หลายแรงเลยพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเตาหินเตาธรรมชาติครับ ก็สิพาไปเบิ่ง ก็เอาธูปไปโยนแล้วเราก็ปัดปัดควันเข้าตัวเจ้าของ เขาจะมีวิธีไหว้อิหยังแบบเขานะครับพี่น้อง ผมก็สิพามาย่างหาเลาะกินหาเลาะเที่ยวซั้นแหล้ว ไปพ้อร้านปิ้งย่างพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแรงเนื้ออิหยังส่ำว่า มันแซ่บมันดีแรงคือว่าล่ะหวะพี่น้อง เนื้อญี่ปุ่นมันดีแรงครับ แต่ว่าข้อเสียของประเทศญี่ปุ่นคือสำหรับคนอีสานเนาะ สำหรับเราก็คือเขากินบ่เผ็ดเนาะ เรามันคนกินเผ็ด เราถ้าไปญี่ปุ่นผมแนะนำให้เอาบักพริกไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินนำอาหารเขาเจ้ามันจะจะแซ่บขึ้นนะครับ เพื่อจะได้อยู่ได้อยู่ง่าย ผมบ่ได้เอาบักพริกไปเพราะว่าผมบ่รู้ว่าเขาบ่กินเผ็ดก็เลยแบบครั้งแรกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเนื้อเขาแซ่บแรงผมบอกเลยครับว่าเนื้อเขาดีแรง เนื้อเขานี่คือแบบเนื้อเขาคือแบบระดับท็อปของโลกแน่นอน ผมคิดบอกเลยว่าสมคำร่ำลือจริงๆเรื่องนี้ แล้วก็เออได้กินไปกินไปสองสามคำก็คืออ่ะโอเคให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ แต่ว่าก็สิพาไปเบิ่งบ้านเมืองเขา อันนี้คือเมืองหลวงเลยพี่น้อง ก็สิไปพ้อผู้สาว ปื๊ดเป็นตารักแรงนะพี่น้องเอ้ย ขาวเบิดลอน ก็สิพาไปวัดอีกไป เอ๊ะ ไปไหว้นั่นไหว้นี่ก็สิคือมันเป็นธรรมเนียมของการไปเที่ยวหรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าก็ไปตามเขาแหล้วพี่น้องเนาะ แล้วแล้วเพิ่นก็พาไปชอปปิงพี่น้องอยู่เอาท์เลท เห็นภูเขาฟูจิบ่พี่น้อง ถ้าอยากเห็นอีกกดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวผมลงให้เบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับ